โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่กันในช่อง L O C Gamer นะครับ จริงๆก็เป็นช่อง D M Gamer แหละ แต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องหน่อยแล้วกันนะครับ D M มันแบบมันหาไม่เจอไงครับ โอเค อันนี้ก็จะเปิดคลิปแปลกๆนะครับ ก็เปลี่ยน ไอ ดี นะครับ ก็แบบเป็น ไอ ดี ที่ผมสมัครใหม่ที่จะทำซีรีส์เล่นอีกครับ ตอนนี้ คือผมยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ว่าผมก็ได้เล่นมันไว้หลายหลายครั้งอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นัดกับน้องมันไว้นะครับ ว่าจะซื้อรถนะครับ นัดกับน้องมันไว้ว่าจะซื้อรถนะครับ อ่าเดี๋ยว
ฮัลโหลครับคนไหนที่ติดต่อร้อยยี่ห้าไว้อะครับ อ๋อนี่ไงใช่ปะใช่พี่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวไปไปพี่
แล้วเสก
ไม่มีรถอีก
เสกเสกรถได้ไม่ใช่เหรอ
น้ำมันหมด
โอ้โห
ชีวิต
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกไอไปขายที่รถมือสองอ่ะมันมันไอ้นี่ได้อยู่แล้วนี่
ใช่ใช่พี่ผมเดี๋ยว ขายไป
อืมก็เยอะอยู่หรือเปล่า
ทำไมอ๋อ
เปล่าเปล่าก็แบบถามเฉยๆเองขายเลยก็ได้นะ รอซื้ออยู่
พี่เขาไม่เอาหรอกมั้งผมต้องใส่ใส่ชื่ออะไรดีวะ
อันนี้เองสายอะไรอ่ะสาย story สายฟาร์มเนี่ย ตรงนี้พูดแบบนี้ต้อง story อยู่แล้ว
ฟาร์มครับแก๊งผมไม่มี story อ่ะ
เอาสายฟาร์มเหรอแต่สูตรแก๊งเองมันเท่ว่ะ สูตรแก๊งเองไม่อย่างอย่างจ้าบอ่ะ
ขายไปแล้วพี่ชาย
ไหนวะ
ไอ้สี่หมื่นอ่ะมีคนมีผมคนเดียวขายที่เหลือเขาขายสองหมื่นสามหมื่นหมดผมขายสี่หมื่นคนเดียวอ่ะ
ซื้อแล้วหนุ่ม
โอเคครับ
จุดเริ่มต้นนี้
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
มาทำอะไรอะ
พี่ไปไหนต่อเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
พี่มีอะไรขายเปล่า เออพี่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 